อยู่กับ PPV King Size Option ชุดใหญ่จัดเต็ม Everest สองจุดสอง Titanium Plus จัดไป สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้เอา สองจุดสอง นะครับ สองจุดสอง มารีวิวบ้าง เพราะว่าหลังจากที่ปล่อยคันนั้นไป สามจุดสอง Titanium Plus นะ ออโต้โฟร์วิวก็กระแส คนชอบก็เยอะนะครับ คนติก็เยอะในเรื่องของการบริโภคน้ำมัน วันนี้ก็เลยเอาตัวประหยัดมา confirm สภาพให้ฟังอีกหนึ่งคันกับออปชั่นที่ใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะแตกต่างกันแค่ระบบเครื่องยนต์นะครับ จาก สามจุดสอง เป็น สองจุดสอง แล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ วันนี้เอาขับสองมาโชว์หน่อยสำหรับตัวสุดท้ายแล้วนะตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นก่อนที่จะเป็นบล็อกเครื่อง สองจุดศูนย์ นั่นเองนะสำหรับ สองจุดสอง Titanium Plus ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับดูสภาพก่อนแล้วกัน หลายคนอาจจะเห็น ในไลฟ์นะครับในไลฟ์ไปคร่าวๆแล้วคันนี้นะครับในราคาที่ ต้องบอกว่า คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆไปเลยนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับค่าตัวของเจ้า Everest Titanium Plus สองจุดสอง ตัวนี้นะครับก็เอาง่ายคือตัวท็อปสุดนั่นแหละ ตัวท็อปสุดของ สองพันสอง เพราะว่ามีออปชั่นครบหมด ไม่ว่าจะเป็น สลงสรูปอะไรพวกนี้มีครบหมด เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ตัวนี้ก็ให้ม้ามาเยอะพอสมควรนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าตัวนี้ ห้องเครื่องสวยเดิมไม่มีอะไร เพราะว่าตอน ตอนที่ไลฟ์อาจจะถ่ายแบบตอนค่ำๆหน่อย ก็เลยเอามาทำเป็นคลิปสั้นให้ดูอีก ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังแบบว่าอาจจะเห็นแบบภาพยังไม่ชัดเจนก็เลยยังไม่ตัดสินใจ วันนี้สอเอามาถ่ายให้เห็นความเดิมชัดเจนนะครับ รถสวยเดิมไม่มีอะไรเลยนะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับ นะเม็ดอาร์คมาร์กจุดทุกอย่างเดิมโรงงาน สำหรับสายประหยัดนะครับ แต่ว่าอยากได้ออปชั่นครบๆ เอเวอเรสต์ถือว่าเป็น พี พี วี ที่ เป็นระดับแนวหน้านะครับ ถือว่ายืนหนึ่งในเรื่องของการที่ไม่กักนะครับ ไม่กักดู นอกจากมีกล้องมีกล้องแล้วก็เนี่ยนะครับระบบเซนซงเซนเซอร์นี่ก็ ชัดเจนนะครับ มีกล้องหลังมีเซนเซอร์หน้าหลังครบหมด ปกติ PPV ส่วนใหญ่ก็ถ้าจะเทียบกับ Ford Everest ก็กินยากนะครับ กินยากเพราะว่าด้วย Ford เองเนี่ยเขาเขาเขาเปิดเขาเปิดมาสุด นะถึงแม้ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวท็อปเนี่ยไม่ใช่ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่ตัวที่แพงสุดพูดง่ายๆแต่ออปชันก็จะมีตัวเลือกนะสำหรับคนที่อยากจะได้ PPV ที่แบบ soft เรื่องของน้ำมันมาหน่อยนะครับบล็อกเครื่อง สองจุดสอง เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน เพราะว่า สามจุดสอง ที่รีวิวไปเนี่ยผู้ใช้จริงเขาก็มาคอมเมนต์บอกว่าประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตัวนี้น่าจะมากกว่านั้นนะตัวนี้น่าจะประมาณ สิบห้า สิบหก ได้นะถ้าคนขับแบบ แบบไม่เร็วมากนะแต่โดยพื้นฐานคือบล็อกเครื่อง สองจุดสอง เนี่ยมันไม่เกิน สิบห้า หรอกนะครับถ้าเกินนี้ก็ น่าจะน่าจะขับช้ามากอะ ตำหนิก็มีแน่นอนรถมือสองมีตำหนิทุกคันนะครับไม่จะเป็นรอยรอยขนแมวรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้เล็กน้อย ส่วนใหญ่เราจะไม่เก็บสี เพราะว่าถ้าการไปเก็บสีมาแล้วลดราคาขนาดนี้ จะทำให้ขายยากนะครับที่ผมว่าเหมือนกันเพราะอะไรขนาดล้อแม็กก็จะเป็นขอบขนาดยี่สิบนิ้วเหมือนกัน นะครับ เป็นยาง อันนี้น่าจะเปลี่ยนยางมาไม่ใช่ยางติดรถนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ยางที่มาจากโรงงานนะครับเป็นมิกกี้ทอมสันก็เป็นแม็กยี่สิบนิ้วเหมือนกับตัว สามจุดสอง เหมือนกัน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับใครอยากเป็นเจ้าของเอเวอเรสต์ตัวเช้งตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายท้ายสุดปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่จะเป็น สิบ เกียร์ว่างั้นเถอะนะครับก่อนที่เป็น สิบ เกียร์ตอนนี้ยังเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดอยู่ขับเคลื่อน สอง ล้อ นะครับ ฟังก์ชันภายในที่เหมือนกับตัวเจ้า สามจุดสอง ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับหลังคาแก้วนะครับ panoramic นะครับ panoramic moonroof นะครับเปิดเต็มบานสไลด์ไปถึงด้านหลังเลยอันนี้เปิดโชว์ให้ดูเลย นะครับใช้งานยังใช้งานได้สมบูรณ์นะครับเปิดปิดได้สมบูรณ์ ขออนุญาตเข้าขึ้นไปนั่งให้ดูแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าให้มาคู่หน้านะครับไม่ได้กักนะเบาะปรับไฟฟ้าให้มาคู่หน้าเลย นะ ทั้งคนขับนะครับแล้วก็ข้างคนขับแล้วก็เบาะแถวสามก็เป็นแบบพับเก็บแบบไฟฟ้านี่คือรายละเอียดความใส่ใจของเจ้าเอเวอเรสต์ที่ทางฟอร์ดเขาออกแบบมานะครับเนี่ยหลังคาก็ สลูปก็ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ มาก นะครับแล้วก็เลขไมล์ เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่สามห้าสี่ รถปี สองพันสิบเจ็ด ก็ปี หกสิบ สี่ห้า ปีมาแล้วนะครับก็สมเหตุสมผล ส่วนเนี่ยฟังก์ชันภายในนะครับอาจจะมีโอเคละ วี เอส ซี วี เอส ซี มีแล้วนะครับนะ ระบบถอยจอดอัตโนมัติมีแต่ที่ผมบอกตัดตัดออกไปก็คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับหรือว่าอ่า แด็กซ์ นะครับระบบขึ้นเขาลงเขาตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับแต่ฟังก์ชันที่ ยังคงเหลืออยู่ก็เหมาะสมกับ ออปชันตัวนี้นะครับถ้าไปให้ครบเหมือนกับตัว <laughs> ตัวอะไรตัว สามจุดสอง มันก็จะ diff กันนะมันก็จะ diff กันเพราะว่าตัวนี้เองก็เปิดมาล้านห้ากว่าเหมือนกันนะตอนนั้นนะครับราคาใกล้เคียงกับตัว สามจุดสอง แต่งวดนี้เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับใครที่อยากจะได้รถที่ฟังก์ชันครบนะครับระบบความปลอดภัยดีเพราะว่า แอร์แบ็กเป็นม่านรอบคันอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว เอเวอเรสต์นะครับ แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยผมชอบก็คือเขาขับง่ายเบาสะดวกสบาย แล้วก็ยิ่งขับเร็วรถยิ่งหนัก อันนี้คือ feeling ของการขับ Everest เพราะผมไปไปลองมาแล้วว่าจะเป็นบล็อกเครื่อง สองจุดสอง ก็แล้วแต่หรือว่า สามจุดสอง ก็แล้วแต่คือช่วงล่างไม่ร่อนเอาพูดง่ายๆนะครับตามภาษารถเลยคือไม่ร่อน คือระยะฟรีพวงมาลัยไม่มีอยู่แล้วนะครับความแม่นยำของพวงมาลัยแม่นยำกว่านะครับพวงมาลัยไฟฟ้าแม่นยำกว่า แล้วก็ยิ่งขับเร็วยิ่งหนัก อันนี้ถ้าใครเป็น เอฟ ซี Everest เนี่ยน่าจะทราบคุณสมบัติตัวนี้ดีนะครับ ส่วนพวกฟังก์ชันต่างๆ พวก multifunction พวก cruise control อันนี้มีมีเป็นพื้นฐานของ Ford อยู่แล้วนะครับมีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปโฟกัสพูดถึงเพราะว่าเขามีให้โดยโดยนี่อยู่แล้วนะครับเนี่ยประตูหลังเป็นไฟฟ้าในขนาด สองจุดสอง นะ <laughs> ประตูหลังไฟฟ้าเปิดปิดระบบไฟฟ้าเบาะโดยสารพับเก็บไฟฟ้าเนี่ยหรือไม่ดูฟังก์ชันภายในนิดนึง คือพวกระบบต่างๆเนี่ยนะครับพวกที่ชาร์จที่ชาร์จแบตเตอรี่ที่ชาร์จไฟปลั๊กไฟบ้านอะไรพวกนี้เป็นพื้นฐานของ พี พี วี ยุคปัจจุบันนะที่จะเป็นแต่ต้องมี ไม่มีไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าลูกค้าหรือว่าคนส่วนใหญ่ทุกวันนี้ต้องใช้สมาร์ทโฟนใช้แท็บเล็ตใช้ iPad ใช้อุปกรณ์สื่อสารที่แบตหมดไม่ได้นะครับเป็นแบตหมดไม่ได้ อันนี้คือเขาเจ้าของเดิมเขาปูพรมกระดุมเข้ารูปมานะครับเราก็แถมไปเลยนะครับพรมกระดุมเข้ารูปสีดำนะก็ match กับสีรถพอดีเพราะภายในเป็นชุดเครื่องหนังสีดำอยู่แล้วภายในเป็นชุดเครื่องหนังสีดำอยู่แล้วใครอยากได้เอเวอเรสต์นะครับออปชั่นครบๆ สองจุดสอง ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับตัดปัญหาในเรื่องของประเด็นที่คนคอมเมนต์บอกว่า สามจุดสอง ที่ผมรีวิวไปนะครับอัตราบริโภคค่อนข้างเยอะตัวนี้ผมเอามาตอบโจทย์นะครับเอามาตอบโจทย์มีมาเรื่อยๆนะฮะสำหรับคนที่อยากจะได้เอเวอเรสต์ตัวนี้คือปีสิบเจ็ดอะยอดจัดไม่ต้องห่วง ผมว่ายอดจัดรุ่นนี้จะประมาณ เก้าแสน นะครับแต่ผมขายในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฉะนั้นแล้วซื้อสดสบายใจซื้อผ่อนไม่ต้องอยากใช้เงินในช่วงโควิดอยากจะเก็บเงินสดไว้ใช้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับตอบโจทย์แน่นอนนี่ไม่มีกั๊กนะครับเออผมเออผมลืมพับเบาะให้ดูมันต้องพับตัวนี้ด้านหน้าด้วยมันจะดันกันนะผมจะพับผมจะพับเบาะแถวสามให้ดูนะครับขออนุญาตนิดนึงเพราะผมเอนเบาะแถวสองมาทดสอบนั่งเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ขยับนิดนึงโอเคนี่พับเก็บแบบไฟฟ้าเลยนะนะครับปกติแล้วเราจะเจอในรถนู่นแหละถ้าพับไฟฟ้าต้องเจอในรถที่นำเข้ามาอย่าง วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย วี เอ็กซ์ สองร้อยที่ผมรีวิวไปนี่คือข้อได้เปรียบนะครับข้อได้เปรียบถึงแม้ว่าคนจะมองว่า Ford เองเนี่ยเป็นแบรนด์รองนะครับเป็นแบรนด์รองนะครับขายต่อไม่ได้ราคาหรือขายแล้วราคาตกแล้วมันนี่แต่สำหรับคนที่ซื้อเอาฟังก์ชันนะครับซื้อเอาออปชั่นซื้อเอาความคุ้มนะครับความล้ำสมัยเป็นเบอร์หนึ่งนะครับในเรื่องของผู้นำผู้นำในการออกแบบผู้นำเทรนนะครับผู้นำในเรื่องของออปชั่นที่ ทุกวันนี้ตามเขายากนะครับ เพราะว่า Ford ตอนนี้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะแยะหมดเลยนะครับ ต้องชื่นชมนะสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี ของ ค่าย Ford หรือว่า เอฟ ซี ของเจ้า Everest นะครับ ก็ฝากคันนี้อีกหนึ่งคันสำหรับคนที่มองหาอยู่นะพอมาเป็นมือสองแล้วผมว่าราคาสามารถที่จะจับต้องได้นะครับ สภาพที่สิ่งที่เห็นเลย ผม confirm ให้เรียบร้อยว่าความเดิมการันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ กับราคาสุดคุ้มเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวท็อปขับเคลื่อนสองล้อ สภาพอย่างที่เห็น นะครับฝากติดตามฝากไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์จะมีเรื่องราวรถดีๆมาเล่าให้ฟังโดยเฉพาะรถครอบครัวรถ PPV เรามีเยอะมากนะครับฝากเอเวอเรสต์อีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับฝากอีกหนึ่งคันแล้วกันฝาก subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่องรถมือสองเหมือนเดิมนะครับมุ่งสู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น subscribe อยู่ด้วยกันมา สอง ปีกว่าๆแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสอศักดาแล้วก็ทีมงานทุกคนมารีวิวรถมือสองที่ช่องนี้นะครับ ฝากอีกหนึ่งคันแล้วกันสวัสดีครับ